ใจที่เจ้าหน้าที่ครับ
เรามีหลักฐานยืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ทำงานหน่อยนะครับ
เรามีหลักฐานยืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ทำงานหน่อยนะครับ
สร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวเฮียเก้ามาถึงที่กรมสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ได้ทำเลยนะคะ
พูดอะไรหน่อยไหมคะ
มีอะไรอยากชี้แจงหรือปฏิเสธไหมคะเฮียเก้า
แล้วลูกชายจะกลับมาไหมคะ
วันนี้เราปฏิเสธทั้งสี่ข้อหาเลยนะคะเฮียเก้าทั้งศุลกากรโรคระบาดอังยี่ซ่องโจรฟอกเงินค่ะเฮียเก้า
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ พูดนิดนึงก็ได้ค่ะอ่ะโอเคเมื่อสักครู่ก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่พาเฮียเก้าเนี่ยขึ้นไปลงบันทึกบันทึกสอบสวนนะคะก็โดยที่เขาเนี่ยจะพาไปที่ชั้นเจ็ดนะคะเป็นห้องบันทึกซึ่งตอบแค่สั้นๆนะคะในท่ามกลางท่ามกลางสื่อมวลชนที่รายล้อมเนี่ยเฮียเก้าก็ตอบแค่สั้นๆว่าไม่ได้ทำแค่นั้นเองค่ะก็ไม่มีไม่ได้สร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวเฮียเก้ามาถึงที่กรมสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ได้ทำเลยนะคะ
พูดอะไรหน่อยไหมคะ
มีอะไรอยากชี้แจงหรือปฏิเสธไหมคะเฮียเก้า
แล้วลูกชายจะกลับมาไหมคะ
วันนี้เราปฏิเสธทั้งสี่ข้อหาเลยนะคะเฮียเก้าทั้งศุลกากรโรคระบาดอังยี่ซ่องโจรฟอกเงินค่ะเฮียเก้า
พูดนิดนึงก็ได้ค่ะ
อ่ะโอเค เมื่อสักครู่ก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่พาเฮียเก้าเนี่ย ขึ้นไปลงบันทึก บันทึกสอบสวนนะคะ ก็โดยที่เขาเนี่ยจะพาไปที่ชั้นเจ็ดนะคะ เป็นห้องมือถือซึ่ง ตอบแค่สั้นๆนะคะ ในท่ามกลาง ท่ามกลางสื่อมวลชนที่รายล้อมเนี่ยเฮียเก้าก็ตอบแค่สั้นๆว่าไม่ได้ทำ แค่นั้นเองค่ะ ก็ไม่มี ไม่ได้
ไม่ได้ทำเลยนะคะ